อุ้ยตาจ้อยก็จัดงานให้แบบ สุดๆนะตอนนั้นช่วงนั้นนางท้องด้วย นางท้อง ตาจ้อยก็โอ้ยอยู่ข้างๆตลอดย่านเมียเสียใจก็ย่านเป็นลมย่านเป็นหยังเนาะนางก็อยู่ข้างๆตลอดนางนางไม่ไปไหนนะ ซึ่งคือคนทุกคนก็เห็นนะแบบเออไลฟ์ส่งไลฟ์สดโน่นนี่นั่นคือ คือนางก็อยู่ข้างข้างเมียคือดูแลดีทุกอย่างอะ แต่พอ แต่พอไปคุยให้คนอื่นฟังอะ ดันไปคุยว่าเนี่ย งานศพกับบอ ก็ไม่อยู่ข้างๆ ต้องไปแบบจัดงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โอ้ มันไม่ make sense อะ มันไม่ make sense แล้วก็ เออ วันเผาใช่ไหม วันเผาด้วยความที่หมู่บ้านนางอ่ะมัน feel feel ทุรกันดารหรือเปล่า เมรุเผาศพไม่มี เมรุเผาศพบ่มี ตาจ้อยก็ทำเมรุลอยแบบโอ้โหอลังการงานสร้างแบบจำได้ปะ ทำเมรุลอยแบบอลังมากอลังสุดๆ เฮ็ดให้แม่ผัว คือทำให้ทุกอย่างอะ จน คือ เอฟ ซี ที่ดูหรือคนภายนอกที่ดูมาตลอดน่ะ เขาเขาก็เขาก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยพวกถ้าพวกมึงเป็น เอฟ ซี อ่ะทำทำไมพวกมึงไม่รู้อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะพวกมึงต้องรู้สิ อีพวกติ่งอ่ะอีพวกติ่งฝั่งนั้นอ่ะ ทำไมมันทำเหมือนแบบมันไม่เคยรู้อะไรเลยอ่ะทั้งๆที่มันรู้อยู่แก่ใจอ่ะ ว่า ทุกสิ่ง เออเออแม่เมียเออแม่เมีย <laughs> แม่เมียแม่เมีย มานานหรือยังคะเกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะ ท้องใกล้คลอดใช่ท้องใกล้คลอด นั่นแหละ ก็เลยแบบ อืมคือคือตาจ้อยทำทำให้ ตาจ้อยทำให้สุดความสามารถแล้วค่ะที่คนคนหนึ่งจะทำได้ แต่ปา ปรากฏว่าเออ มันก็ มันกับบ่ได้เฮ็ดให้คนอย่างอีนี่มันสำนึก นั่นแหละ เมื่อคืนงานที่สวีเดนมีหลายวงโตโน่ขึ้นก่อนคนดูเยอะอยู่ เอฟ ซี เคลมเฉยว่ามาดูอีนี่ นั่นแหละ มันออกเองผอค่าฮอเดี๋ยวเขาแย่งอีกค่ะ เขาขี่ private jet ค่ะเขาไม่ได้ขี่ฮอค่ะ อืม เอ่อ แม่นางป่วยตาจ้อยจ้างเครื่องบินส่วนตัวส่งตัวรักษาบุญเด้อ ก็ เขาจ่ายเองเขาบอกเขาจ่ายเอง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโน่นนี่นั่นอืม เอ่อเห็นค่ะสุดยอดคนแถวบ้านชมตาจ้อยใช่คนแถวบ้านนะเขารู้หมด ฉากพุ่มไม้ตาจ้อยกับ เอ่อกับ พี่ดิวเห็นภาพเลย อันเนี้ยสุดมากนะ ทุกคนไปดูหรือยัง ฉากพุ่มไม้อะ ที่ตาจ้อยกับพี่ดิวเล่นอยู่ในคลิปเรียวอะ แม่งโคตรโคตรโคตรแบบฟาดอะแม่ แม่ไปดูหรือยัง เออ ดีนะนี่มันขาดน้ำพุนะมันขาดน้ำพุอะ อ่าแม่เมียแม่ยาย เมื่อวานแอบไปดูคลิปอีป้าโอเลี้ยงสวีเดนนินทาแม่เลดี้ฉับ ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะดูสภาพมันก่อน ดูดูสภาพมันก่อน อีโอเลี้ยงน่ะ สภาพมันนี่แบบ ถ้าเอาจริงถ้าใครไปเห็นสภาพอีโอเลี้ยงนะจะบอกว่าเป็น อีแก่แบบ ตลาดล่างอะ เอาจริง เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครคบมันเอาจริงเพราะมัน มันอุ้ยมันไปโกงคนมันไปหลอกคนเยอะอีเนี่ย เนี่ยมันมันเป็นนินไปไปไปนินทาเลดี้ฉ่ำ มันบอกว่ามันอะรู้จักเลดี้ดี อีไฟมึงไม่ได้รู้จักอะไรกูเลย ไปนินทาเลดี้กับคนโน้นคนนี้มันเจอใครนะมันนินทาบอกเนี่ยรู้จักอีเลดี้ดีเคยมาบ้านอีเลดี้มึงไม่เคยมาบ้านกูค่ะ มึงไม่เคยมาบ้านกู จะบอกให้ฟังเลยนะถ้าใครได้ยินอีอีโอเลี้ยงเนี่ยมันนินทาพอเนี่ยอีโอชินเนี่ย อีแก่โอชินเนี่ย ถ้าใครได้ยินนะคะตอบกลับมันเลยค่ะว่า อีโอชินไม่เคยมาบ้านอีเลดี้ถ้าอีโอชินมันมาบ้านอีเลดี้ทุกคนถามไปเลยว่าบ้านอีเลดี้เป็นแบบไหน สีอะไร เออบ้านกี่ชั้น บ้านกี่ห้อง อยู่ตรงไหน ถามมันเลย ถามมันเลยเจาะมันเลยบ้านจะได้ดีสีอย่าง พี่ห้องจากห้อง โอ้ มัน มันไปนินทาผอมันไปบอกทุกคนว่ามันรู้จักอีเลดี้ดี ว่าเนี่ยอีเลดี้เป็นโรคจิตเออเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ทำงานกินเงินคนป่วยทำงานแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีไฟ อีไฟ โอ้ แล้วทีนี้ ไปโกหกว่าเคยมาบ้านผอเนี่ยอีเลดี้เลดี้ทำเอ่อหนมจีนให้กิน อู้เป็นตุเป็นตะ เป็นตุเป็นตะผอนะยังไม่เคยโกหกคนเป็นตุเป็นตะขนาดนี้เลยนะฉันโกหกไม่แบบเป็นตุเป็นตะขนาดนี้ไม่เป็นนะ ละอายแก่ใจฉันละอายแก่ใจมากถ้าจะโกหกคนอ่ะ เออถ้าโกหกแบบนิดๆหน่อยๆแบบ ที่มันไม่ส่งผลกระทบอะไรเงี้ยเออจะทำอยู่แต่ว่าถ้าโกหกเป็นแบบโกหกแบบปั้นน้ำเป็นตัวอย่างเงี้ยฉันทำไม่เป็นนะ ฉันทำไม่เป็น แล้วแบบ คือสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะทุกคนแค่ผอน่ะ ทำงานอยู่ที่สเมอร์เกน เออ พื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของผอ เออผอทำงานดูแลคนแก่ตามบ้านก็คือขับรถไปบ้านคนแก่ ไปให้ยาไปให้อาหารไปช่วยเขาเอ่อใส่เสื้อผ้า อาบน้ำ ไปถอดเสื้อผ้าไป ทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยไปพาเขาไปเดินเล่นพาเขาไปหาหมอ หรือไปนั่งไปนั่งเล่นพูดคุยกับคนแก่ ซึ่ง อีตรงนั้นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผอทำงานพื้นที่ที่ผอทำงานมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มันมีนักท่องเที่ยวมาทุกปีเนี่ยยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยนักท่องเที่ยวมันจะเยอะ แล้วมันก็มาเที่ยวตรงที่ผอทำงาน แล้วทีเนี้ยสมัยก่อนคือรู้จักนางเพราะว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็น creator เหมือนกันไงเราก็ทำเพจนางก็ทำเพจก็เลยรู้จักกันเพราะว่าทำเพจอ่า ทีเนี้ย เอ่อ นางบอกว่านางจะมาซัมเมอร์เกนนางจะมาตรงที่ผอทำงานผอก็เลยบอกว่าเออยายงั้นก็มาทานข้าวกันสิ ก็แค่นั้น แล้วก็ไปนัดทานข้าวกัน ก็ไปนัดกิน เห็นไหมรูปรูปที่นางเอาออกมาสู่โลกโซเชียลตอนนั้นน่ะ มันเป็นรูปที่ไปนั่งกินข้าวไปนั่งกินไอ้กุ้งอ่ะ เออเขาเรียกอะไรนะ แรกหมักกะเออ ขนมปังกุ้ง แล้วฉันก็ใส่ชุดทำงาน เออ ฉันใส่ชุดทำงานสีชมพูนั่นน่ะ ก็คือ มึงกับกูไปเจอกันตอนกูทำงานแล้วกูแวะไปกินข้าวกับมึงพอกินข้าวเสร็จกูก็ไปทำงานต่อ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย แล้วหลังจากนั้นมันไปพูดกับทุกคน กูไปบ้านอีเลดี้ เฮีย เฮียมากมึงไม่ได้ไปบ้านกูเลย เออ ไม่ได้ไปบ้านผอเลยนะ แล้วมันไม่ได้สนิทกับผอด้วย มันเป็นเหมือนแบบรู้จักคุยกันเผินๆน่ะทุกคนเข้าใจปะมันมันคุยกันเผินๆมันไม่ได้แบบลงลึก ถึงชีวิตโน่นนี่นั่นแค่แบบคนทำเพจมันก็อ้าวยายยายลงไปเก็บไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปเม้นอุ้ยเห็ด เยอะจังเลย เห็ดสวยจังเลยอยากไปเก็บด้วยจังเลยมันเป็น feel เนี้ยทุกคนเข้าใจไหมก็เหมือนทุกคนเวลาไปไปเม้นเพจโน้นเพจนี้เพจนั้นเพจคนที่เราเออ เราเห็นช่องนี้เราชอบอะไรเงี้ยเราก็ไปเม้นธรรมดา เราไม่ได้เป็นโอ้โหลงลึกถึงชีวิตแบบ detail ชีวิตประจำวันอะไรขนาดนั้น ถ้ามาบอกรู้จักอีเลดี้ดีมึงรู้จักอะไรกูดีผัวกูชื่ออะไรก่อน ถามถามอีไอโอชินด้วยว่าผัวถ้ารู้จักอีเลดี้ดีอ่ะ ผัวอีเลดี้ชื่ออะไร อืมถามมันด้วย ถามมันด้วย เออ อืมอืม ถามจริงฉากพุ่มไม้แบบนั้นเลยใช่ไหม จะได้นึกภาพออก <laughs> ก็พุ่มไม้มันก็อยู่หลังไอ้บ้านส้มไงอีหลังไอ้ไอ้ตรงที่ว่าทำเป็นไว้ดื่มอ่ะ เออที่ไว้ดื่มไว้ ต้อนรับแขกอ่ะ อีข้างๆบ้านส้มน่ะ นางก็วิ่งออกมาจากตรงนั้นแหละนางก็วิ่งหลังหลังอีบ้านส้มหลังเล็กๆน่ะ นางก็วิ่งออกมาหลังตรงนั้นแล้วก็ไปหลบอยู่ หลังน้ำพุ อืม คือเป็นบ้านส้มหลังใหญ่บ้านส้มหลังเล็กใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ที่ตาจ้อยสร้างไว้ไว้ดื่มอ่ะ ไว้ดื่มไว้ปาร์ตี้เออนางก็วิ่งไปหลังหลังบ้านหลังส้มๆเล็กๆเนี่ยวิ่งไปแล้วมันมันจะมาทะลุอีตรงน้ำพุพอดีไง เข้าใจบอแล้วนางก็จะนั่งนั่งอยู่อีตรง อีตรงหลังอีอีตรงข้างหลังน้ำพุแล้วก็มองดูว่าเฮ้ยมีคนมาหรือยังเข้าบ้านหรือยัง พอนางเห็นว่า ตาจ้อยเดินเข้าบ้านปั๊บนางก็วิ่งใส่เกียร์หมาออกมาจากหลังน้ำพุ อืม นั่นแหละแล้วพอนางวิ่งมา นางก็เจอ เจอ เจอกะ ผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า ซึ่งผู้หญิงคนนั้นอ่ะ คือเขาก็กำลังจะเดินเข้าประตูบ้านพอดี แล้วทีเนี้ยเขาก็หันหันหลังมา ดูว่าใครเพราะเหมือนเหมือนเขาได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งเข้ามาใกล้ๆตัวใช่ไหมเขาก็หันมาแล้วก็มาเจอแบบ เอ้า ไปใส่ยังมานอนตี ทรงแบบเนี้ย คือเขาก็ตกใจเอ้าอีนี่ มาอยู่นี่ได้จังได เออ แล้วแล้วอีหมอลำมันก็ทำเงี้ย คือแบบอย่าเสียงดังอย่าพูด เดี๋ยวตาจ้อยจะได้ยิน ทำนี้ นี่ นี่คือสิ่งที่มันทำ แล้วมันก็เดินเข้าบ้านไป นั่นแหละ ถ้าแม่ไปสวีเดนขอไปเยี่ยมบ้านเลดี้หน่อยนะคะลูกจ้ามาเลยค่ะแม่ มาเลยจ้า มาเลยมาเลยแม่ แถวที่หนูอยู่อ่ะมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไงแม่เป็นเกาะเป็น แต่หนูไม่ได้อยู่เกาะนะหนูอยู่ภาคพื้นดินนะเออเกาะมันก็จะขี่รถไปนิดนึงมันไม่ไกลหรอกประมาณสิบห้านาทีวันเนี้ยอ่า คนไปขอให้ไปด้วยก็ตลกเพราะแทบไม่รู้จักกันเลยทำให้เจ้าสาวอึดอัด น่าเกรงใจ ก็จังว่าแหละเนาะ พูดถึงแม่ใหญ่โอเลี้ยงเคยเห็นนางถ่ายคลิปหนึ่ง กินไปคุยไปสภาพดูไม่ได้เลยอยากสิหากแม่นางก็ตั้งชื่อให้เนาะ โอชินปะนะดูสภาพหนังหน้าลูกตัวเอง เออชื่อท่านขุนเจ้าเจ้าเคยเอิญ <laughs> ห้องที่มันซ่อมดนตรีหรือซ้อมดนตรีหรือเปล่าอ๋อใช่ห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละห้องที่มันซ้อมดนตรีนั่นแหละ เอ่อชื่อท่านขุนพวกเราเรียกแต่ท่านขุน ใช่อันนี้มันเป็นคือแค่เราเรียกเรียกศัพท์แทนตัวนางเฉยๆอะไรเงี้ย ซึ่งนางก็ต้องมีชื่อ สวีดิชอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เออถ้ามันบอกมันรู้จักผอดีนะถามมันหน่อยว่า ผัวอีเลดี้ชื่ออะไร ขนาดผัวอีคิมเนี่ยผอยังรู้จักชื่อมันเลยเออไอเป็กก้า ผัวอีคิม อืมผอยังรู้ ถ้ามึงบอกมึงสนิทกับกูมึง บอกมาสิผัวกูชื่ออะไรอะ แต่ยายเออผอไม่ได้สนิทกับอียายโอชินผอไม่รู้ผัวคนนั้นตอนที่นางมาตอนนั้นอ่ะเป็นผัวคนเก่าผอก็ผอก็ไม่ได้รู้ชื่อผัวนางนะแต่แต่เห็นเห็นว่าหน้าตายังไง ตอนนี้นางได้ผัวใหม่ผัวใหม่นางมีเงิน แต่ผัวเก่าอ่ะอีอีอีโอเลี้ยงอ่ะเลี้ยงผัวเก่าเพราะว่าผัวเก่าตอนนั้นไม่มีงานก็เลี้ยงผัวเก่าชีวิตก็รุ่มดอนๆอ่ะไม่เคยมีเงินเก็บ เพิ่งมามีเงินตอนได้ผัวใหม่ เพราะว่าผัวใหม่เขามีบ้านเขามีที่นางก็โชว์บ้านโชว์ที่โอ้ยใหญ่โตแบบอุ้ยดูสิที่ผัวบ้านผัว ของผัวค่ะไม่ใช่ของมึงค่ะจบ แล้วนางย้ายไปอยู่กับผัวใหม่แล้วนางไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอะไรอย่างงี้ไงทำงานมาก็แบบ มีเงินแบบได้ใช้เต็มไม้เต็มมือนางก็เลยเริ่มเริ่มมีเงินเก็บ อืม ไม่งั้นนางไม่มีเงินเก็บนะ เอออ๋อเอามือปิดปากเขาใช่เปล่าปิดปากมันเองมันทำมืออย่างเงี้ยแบบ ทำเงี้ย หลังพุ่มไม้ ขี่หลังเอามือปิดใช่ไหม มันปิดอยู่หน้าบ้านมันไม่ได้ปิดอยู่หลังพุ่มไม้ พอมื้อนี้กินสเต็กขออนุญาตกินมื้อใดบ่จ้า แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่เลยค่ะแม่สับปะเหร่อรู้ว่าท่านขุนชื่ออะไร <laughs> อุ้ยแรงแม่สับปะเหร่อ แรงมาก <laughs> แรงมากแม่สับปะเหร่อแม่สับปะเหร่อจะเป็นผู้มาก่อนการไม่ได้นะคะแม่สับปะเหร่อค่ะ ขอบคุณมากลูกยินดีค่ะ สอบถามครับตอนนี้ล่าตัว ไปถึงไหนแล้วครับหมั่นไส้ โอ้ยเรื่องพวกเนี้ย คือมัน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 ไม่ได้เกิดขึ้นเร็วอ่ะเอาจริงมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ แล้ว เอ่อทาง immigration อะกว่า ที่เขาจะอ่านอีเมลเราอะไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งอะเขาได้อีเมลกี่อัน คนอ่านกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้น คือว่า เราก็คาดการณ์ไม่ได้อ่ะ อืม ที่จริงแล้วท่านขุนชื่อสรพงษ์ <laughs> มันจะมีผลกระทบครั้งต่อไปใช่ค่ะมันจะมีผลกระทบครั้งต่อไปค่ะเวลาที่คุณขอวีซ่านะคะ